สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ช่องภูผาเมยวันนี้ พาท่านผู้ชมมาชมโมกหอมนะครับ บอนไซโมกหอมต้นละ 1,000 บาทครับ สวยงามมากนะครับท่านผู้ชมมีหลายต้นมากนะครับ พาท่านผู้ชมมาชมกลิ่นหอมมากนะครับท่านผู้ชมครับ ทำเป็นบอนไซมาได้ 3-4 ปีแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ รูปลักษณ์สันฐาน ก็ตามใจชอบเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมอีกต้นนะครับหลายต้นมากนะครับท่านผู้ชมสนใจไหมครับ 1,000 บาทครับ 1,000 บาทถูกมากมีต้นใหญ่ด้วยนะครับ มีต้นเล็กนะครับ ต้นใหญ่ก็มีนะครับ รูปทรงสวยงามนะครับ ลำต้นนะครับดูนะครับ ดูชัดๆเลยนะครับ ไปดูอีกต้นนะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาชมแบบเต็มอิ่มเลย ที่มุกดาหารนะครับ โมกหอมทั้งนั้นเลย โมกหอมทั้งนั้นเลยออกดอกสะพรั่งเลยนะครับ อีกต้นนะครับ รูปทรงนะครับตามใจชอบอยู่แล้ว แบบมีความสุขนะครับทำแบบมีความสุข แบบรูปทรง ตามใจชอบของ ใครของมันไปเลยนะครับ หอมมาก อีกต้นนะครับ อีกต้นก็เหมือนกันเลย 1,000 บาทถูกไหมครับ อีกต้นใหญ่นะครับต้นใหญ่ก็มีนะครับ มาอีกฝั่งนะครับ อีกฝั่งก็มีนะครับสวยงามมาก นะครับ กลิ่นนี่หอมสะพรั่งเลยนะครับกลิ่นหอมนะครับดอกสะพรั่งกลิ่นหอมนะครับ อีกสองนะครับอีกสองต้น เดี๋ยวจะพาไปดูต้นใหญ่นะครับ ต้นใหญ่ก็มีนะครับ ไปดูกันเลยครับ ท่านผู้ชมครับบอนไซทั้งนั้นนะครับ แต่วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาดูบอนไซต้นใหญ่ครับ โมกหอมครับต้นใหญ่ครับ กี่พันนะครับ กี่บาทท่านผู้ชมทายด้วยนะครับ ตั้งราคาให้ด้วยนะครับรูปลักษณ์ ก็เหมือนเดิมนะครับตามใจชอบสวยงามเหมือนเดิมครับดอกสะพรั่งเลยนะครับท่านผู้ชมครับ สวยงามจริงๆหอมจริงๆ วันนี้นะครับท่านผู้ชมพาท่านผู้ชมมาดูโมก อย่างเดียวเลยนะครับ ท่านผู้ชมนะครับอยากให้กำลังใจช่วยติดตาม ด้วยนะครับวันนี้นะครับที่มุกดาหารนะครับ สวยงามมากนะครับ หอมดอกบานสะพรั่งวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน ผิดพลาดประการใดขอนะครับต้องขออภัยด้วยไว้ณที่นี้นะครับ สวัสดีครับ